ข้อดีของซูเปอร์คาปาซิเตอร์ที่แบรนด์ high-end อย่าง Dotmod เลือกนำมาใช้แทนแบตเตอรี่หรือถ่านทั่วไป คือตัวซูเปอร์คาปาซิเตอร์สามารถรับกระแสประจุและกระแสไฟที่ไหลออกมาได้อย่างมีนัยสำคัญ แบตเตอรี่ทั่วไปอาจใช้เวลาในการชาร์จเต็มหลายชั่วโมง แต่ตัวซูเปอร์นี้สามารถชาร์จเต็มได้ภายในไม่เกิน สอง นาทีซูเปอร์คาปาซิเตอร์จะปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่มาตรฐานทั่วไป เพราะเมื่อแบตเตอรี่ลัดวงจรเป็นที่ทราบกันดีว่าจะเกิดการลุกไหม้เองตามธรรมชาติ เนื่องจากความร้อนที่มีสูงเกินไป ในขณะเดียวกันตัวซูเปอร์คาปาซิเตอร์ไม่ร้อนมาก เพราะความต้านทานภายในที่ต่ำ ทำให้ซูเปอร์คาปาซิเตอร์ปลอดภัยกว่าซูเปอร์คาปาซิเตอร์สามารถชาร์จและคลายประจุได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง โดยเสื่อมสภาพน้อยที่สุด ในขณะที่แบตเตอรี่สามารถชาร์จและคายประจุได้ สามร้อย ครั้งหรือน้อยกว่านั้น โดยมีค่าสูญเสียเท่ากันซูเปอร์คาปาซิเตอร์จึงมีประโยชน์อย่างยิ่งในการใช้งานที่ต้องการการจัดเก็บและปล่อยพลังงานบ่อยครั้ง
รักกันภาษาอะไรแค่เวลายังไม่มี ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงาใจเธอคือ